สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในแบบฝึกทักษะเล่มที่ 4 กัน เด็กๆเตรียมแบบฝึกทักษะขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้คุณครู มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆอยู่ 4 หน้านะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเปิดไปหน้าแรกเลยค่ะ กิจกรรมหน้าแรกนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวอักษรนะคะ ตามตัวอย่างที่กำหนดให้นะคะ เด็กๆเขียนได้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูกิจกรรมที่หน้าที่ 2 กันนะคะ หน้านี้เลยค่ะ กิจกรรมหน้าที่ 2 นะคะ ให้เด็กๆเขียน ตัวเลขนะคะ ตามตัวอย่างที่กำหนดให้นะคะ เด็กๆเขียนตัวเลขนะคะ ให้สวยๆตามตัวอย่างเลยนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะ ต่อไป กิจกรรมหน้าที่ 3 นะคะ หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่ 3 ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆ ค่ะ ถอฐานนั่นเองนะคะ การเขียนถอฐานเขียนยังไง คุณครูก็มีวิดีโอการเขียนถอฐานที่ถูกวิธีมาให้เด็กๆได้ดูกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
ถอฐาน เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากขึ้นไปด้านบน ลากไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา ส่วนตัวด้านล่างให้เขียนหัวกลมๆ ขยักขึ้นขยักลง แล้วตวัดม้วนขึ้น
ค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้ดูการเขียนถอฐานที่ถูกวิธีไปแล้ว เด็กๆ ดูทันไหมคะ ถ้าเด็กๆ ยังดูไม่ทัน เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆ ไปดูอีกหนึ่งรอบนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ถอฐาน เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากขึ้นไปด้านบน ลากไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา ส่วนตัวด้านล่างให้เขียนหัวกลมๆ ขยักขึ้นขยักลง แล้วตวัดม้วนขึ้น
ค่ะ เด็กๆคะ เราได้ดูวิดีโอการเขียนถอฐาน2รอบแล้ว เด็กๆเขียนได้นะคะ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูกิจกรรมหน้าที่3กันนะคะ หน้านี้เลยค่ะ กิจกรรมหน้าที่3นะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวอักษรตามตัวอย่างที่กำหนดให้นะคะ เด็กๆเขียนตามตัวอย่างให้สวยๆนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะ คุณครูก็ฝากกิจกรรมเด็กๆไว้4หน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมทำนะคะ คุณครูฝากให้ผู้ปกครองช่วยสอนการบ้านน้องเพิ่มเติมด้วยนะคะ และคุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเอง สำหรับคลิปนี้ คุณครูเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในวันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย